ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ใต้คลิป หรือสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกสถานการณ์ราคาทองคำกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะรอยข้อมูลล่าสุดเลยค่ะ ณ วันที่ 31 ตุลาคม 2568 นะคะ ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนพอดี ต้องบอกว่าราคาทองคำนี่ผันผวนน่าดูเลยช่วงนี้ เราจะมาดูกันค่ะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ขับเคลื่อนตลาดในช่วงนี้อยู่ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีหลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่ภาพรวมราคาเมื่อวาน สัญญาณเทคนิคที่น่าสนใจ การเคลื่อนไหวของกองทุนใหญ่อย่าง SPDR นะคะ ข่าวสารระดับโลกที่มีทั้งดีทั้งร้ายปนกันไป แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้ด้วยค่ะ และแน่นอนสุดท้ายเราจะกลั่นทั้งหมดนี้ออกมาเป็นแนวทางการลงทุนนะคะ มีทั้งแนวรับแนวต้าน จุด stop loss ทั้งทอง spot แล้วก็ทองไทยเลยค่ะ เป้าหมายหลักๆของเราวันนี้ก็คือช่วยกันย่อยข้อมูลที่มันอาจจะดูซับซ้อนให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ว่าอะไรคือปัจจัยหลักจริง ๆ แล้วเราจะปรับตัวรับมือกับความผันผวนสูงๆ แบบนี้ได้ยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ภาพรวมราคา Gold Spot เมื่อวานนี้ก่อนเลย วันที่ 30 ตุลาคมนะคะ เปิดตลาดมาแถวๆ 3,929 ดอลลาร์ ก็ดูเหมือนยังซึมๆ อยู่นะคะ แล้วก็ไหลลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ด้วยที่ 3,915 ดอลลาร์ แต่ว่านะคะ หลังจากนั้นเนี่ย จู่ๆ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะมากเลย ดันราคากลับขึ้นมาปิดเหนือ 4,000 ดอลลาร์ได้ ปิดไปที่ 4,024 ดอลลาร์เลยค่ะ การปิดแบบนี้เนี่ย มันเกิดเป็นรูปแบบแท่งเทียนที่เรียกว่า bullish engulfing ใช่ไหมคะ ทางเทคนิคมันบอกอะไรเราบ้างคะตรงนี้
รูปแบบนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยครับ bullish engulfing หรือว่าแท่งเขียวกลืนกินแท่งแดงก่อนหน้าเนี่ย มันมักจะเป็นสัญญาณกลับตัวที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือมันไม่ได้มาแค่สัญญาณเดียวนะสิครับ
อ๋อ มีอย่างอื่นด้วยเหรอคะ
ครับผม สัญญาณทางเทคนิคตัวอื่นๆเนี่ยก็ดูจะสนับสนุนภาพเดียวกันเลย ตัวแรกที่ชัดเจนมากคือ stochastics ครับ indicator ที่ใช้วัดการแกว่งตัวเนี่ย มันดีดตัวตัดขึ้นมาจากโซน oversold แล้ว
ค่ะ โซนขายมากไป
ใช่ครับ การตัดขึ้นจากระดับต่ำๆแบบเนี้ยโดยทั่วไปถือเป็นสัญญาณซื้อระยะสั้นที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ นอกจากนั้นตัว RSI หรือ Relative Strength Index ที่วัดโมเมนตัมเนี่ยก็กลับมายืนเหนือระดับ 50 ได้แล้ว ตอนนี้อยู่แถวๆ 52 กว่า
อืม ก็คือแรงซื้อเริ่มกลับมามีน้ำหนักมากกว่า
ๆ ถูกต้องครับ ส่วน MACD ถึงแม้จะยังติดลบอยู่ คือยังอยู่แดนลบ แต่ว่าการลดลงมันเริ่มชะลอตัวแล้ว ภาพรวมคือสัญญาณหลาย ๆ ตัวมันชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยครับ เหมือนตลาดกำลังจะบอกว่า เอ๊ะ หรือว่าฉันพร้อมจะกลับตัวแล้วนะ อะไรแบบนี้ครับ
ฟังดูสัญญาณเทคนิคดีขึ้นมากเลยนะคะ แต่ว่าในภาวะที่ตลาดมีข่าวใหญ่ ๆ แรง ๆ เข้ามากระทบเยอะแบบช่วงนี้เนี่ย ความน่าเชื่อถือของสัญญาณเทคนิคพวกนี้ เราควรให้น้ำหนักมันแค่ไหนคะ หรือว่าต้องดูปัจจัยอื่นประกอบเป็นหลักเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือปกติแล้วสัญญาณเทคนิคที่มันชัดเจน แล้วก็มีหลายตัวยืนยันพร้อมกันแบบนี้ ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ แต่แน่นอนอย่างที่คุณว่าเลย ในภาวะที่ตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยใหญ่ ๆ หรือข่าวระดับโลกแรงๆเนี่ย เราต้องดูปัจจัยพื้นฐานประกอบอย่างใกล้ชิดมากๆครับ เพราะว่าข่าวแรงๆเนี่ยบางทีมันก็ล้มสัญญาณเทคนิคได้เหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลอีกด้านที่เราเห็นพอดีเลยใช่ไหมคะ นอกเหนือจากกราฟแล้วเนี่ย การเคลื่อนไหวของผู้เล่นรายใหญ่อย่างกองทุน SPDR Gold Trust กองทุน ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ดูเหมือนจะส่งสัญญาณไปทางเดียวกันเลย ล่าสุดเห็นว่ากลับมาซื้อทองคำเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ข้อมูลล่าสุดเลย ณ วันที่ 31 ตุลาคมเนี่ย SPDR กลับเข้ามาซื้อทองคำถึง 4.3 ตันนะครับ
โอ้ 4.3 ตัน
ครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาขายออกต่อเนื่องมาหลายวันเลย ทำให้ยอดถือครองล่าสุดขยับขึ้นมาอยู่ที่ 1,040.35 ตัน การกลับมาซื้อของ SPDR เนี่ยตลาดให้ความสำคัญมากนะครับ เพราะมันสะท้อนมุมมองของนักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ ซึ่งปกติเขาก็จะมองยาวกว่ารายย่อยหน่อย
การที่เขาตัดสินใจกลับมาซื้อตอนนี้เนี่ยค่ะ มันพอจะตีความได้ไหมคะว่าเขามองว่าราคาแถวแถว 3,900 ดอลลาร์นี้มันน่าสนใจแล้ว หรือว่าเขามองเห็นปัจจัยบวกอะไรในระยะต่อไปคะ
อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยครับ อย่างแรกก็คือราคาที่ปรับฐานลงมาแถวๆ 3,900 ดอลลาร์เนี่ย มันอาจจะถูกมองเป็นระดับที่น่าสนใจแล้วสำหรับการเข้าสะสมในระยะยาว หรืออีกมุมหนึ่ง พวกเขาอาจจะมองว่าปัจจัยเสี่ยงที่เคยกดดันราคาอยู่ก่อนหน้านี้ มันเริ่มคลี่คลายลง หรืออาจจะมีปัจจัยบวกใหม่เข้ามาหักล้างทำให้ความเสี่ยงขาลงหรือ downside risk มันเริ่มจำกัดแล้ว การกลับมาซื้อรอบนี้ของ SPDR ก็เลยเหมือนช่วยเสริมความเชื่อมั่นให้ตลาดได้พอสมควรเลยครับว่า แรงซื้ออาจจะเริ่มกลับมาจริงจังแล้วนะ
น่าสนใจค่ะ ทั้งเทคนิค ทั้ง fund flow ดูจะเริ่มส่งสัญญาณบวก แต่พอหันมาดูฝั่งปัจจัยพื้นฐาน พวกข่าวสารต่างๆ เนี่ย กลับเจอเรื่องที่มันขัดแย้งกันเองอย่างแรงเลยนะคะ มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายแบบสุดขั้วออกมาพร้อม ๆ กันเลย
ใช่ครับ สถานการณ์ข่าวตอนนี้ค่อนข้างซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ เริ่มจากข่าวที่ดูเหมือนจะเป็นบวกกับทองคำในระยะยาวก่อนนะครับ คือมีรายงานว่าธนาคารกลางอินเดียหรือ RBI เนี่ยเขากำลังเร่งนำทองคำสำรองที่เคยฝากไว้ต่างประเทศ กลับเข้ามาเก็บในประเทศตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ
เรื่องนี้จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอินเดียนะครับ แต่มันสะท้อนเทรนด์ใหญ่ที่เราเห็นจากธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์อายัดทรัพย์สินรัสเซียทำให้หลายประเทศเริ่มไม่ค่อยไว้วางใจการฝากสินทรัพย์ไว้ต่างประเทศ แล้วก็หันมาให้ความสำคัญกับการถือทองคำจริง ๆ ในประเทศตัวเองมากขึ้น
เพื่อความมั่นคงลดความเสี่ยง
ประมาณนั้นเลยครับ ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพิงระบบการเงินตะวันตกด้วย อันนี้ก็ถือเป็นปัจจัยบวกเชิงโครงสร้างต่อทองคำในระยะยาวนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีข่าวใหญ่มากๆ ที่ปกติแล้วเนี่ยควรจะกดดันราคาทองคำอย่างหนักเลย ก็คือผลการประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ซึ่งผลออกมาดูดีเกินคาดมาก มีการตกลงจะร่วมมือกันหลายเรื่องเลย ทั้งเรื่องยูเครน ทรัมป์จะไปเยือนจีน จีนจะกลับมาซื้อสินค้าเกษตรสหรัฐ สหรัฐก็จะส่งออกแร่หายากให้จีน แถมยังลดภาษีนำเข้าสินค้าจีนลงจาก 57%เหลือ 47%อีก บรรยากาศแบบนี้มันควรจะเป็น risk on คือนักลงทุนควรจะกล้าเสี่ยงมากขึ้น แล้วก็เทขายสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำไม่ใช่หรอคะ
ถูกต้องเลยครับ ตามหลักแล้วเนี่ยข่าวดีทางการค้าระหว่างสองมหาอำนาจแบบนี้ ควรจะส่งผลลบต่อราคาทองคำอย่างชัดเจนเลย เพราะมันช่วยลดความกังวลเรื่องสงครามการค้า ความตึงเครียดทางเศรษฐกิจลงไปได้เยอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ ราคาทองคำกลับดีดตัวขึ้นแรง สวนทางกับข่าวนี้ไปเลย
มีข่าวอะไรมาหักล้างเหรอคะ
เพราะมันมีอีกข่าวหนึ่งครับที่เข้ามาพร้อมๆกัน แล้วดูเหมือนว่าตลาดจะให้น้ำหนักกับข่าวนี้มากกว่าเยอะเลย ข่าวนั้นก็คือการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาประกาศว่าสหรัฐมีอาวุธนิวเคลียร์มากที่สุดในโลก แล้วก็ได้สั่งการให้เริ่มการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอีกครั้ง
โอ้โห
ครับ เพื่อตอบโต้ประเทศอื่น ๆ ที่กำลังทดสอบอยู่
อันนี้เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ การทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย มันส่งสัญญาณความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์แบบรุนแรงสุดๆเลย
ใช่ครับ ข่าวนี้ถือเป็นปัจจัย risk off หรือปัจจัยกระตุ้นให้คนหนีความเสี่ยงที่รุนแรงมาก ๆ มันกระทบความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยโดยตรงเลยทำให้นักลงทุนเกิดความแบบว่าตื่นตระหนก แล้วก็รีบหันเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ safe haven อย่างทองคำทันที
เข้าใจแล้วค่ะ
การที่ราคาทองคำดีดกลับแรงเมื่อวานนี้ แม้จะมีข่าวดีเรื่องการค้าออกมาพร้อมกัน มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่าณตอนนั้นตลาดให้น้ำหนักกับความเสี่ยงเรื่องนิวเคลียร์มากกว่าประเด็นการค้า ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของตลาดตอนนี้นะครับ ที่อ่อนไหวกับข่าวความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์มาก ๆ เลย
เป็นสถานการณ์ที่น่าคิดมากจริง ๆ ค่ะ ว่าปัจจัยไหนจะมีอิทธิพลมากกว่ากันในระยะต่อไป ทีนี้นอกจากข่าวใหญ่ 2 เรื่องนี้แล้ว ปัจจัยเรื่องนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก็ยังเป็นสิ่งที่ตลาดจับตาอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญตลอดกาลเลยก็ว่าได้ ถึงแม้เฟดจะเพิ่งลดดอกเบี้ยไปในการประชุมครั้งก่อน แต่ตลาดก็มองไปข้างหน้าแล้ว โดยเครื่องมือ CME Fed Watch 2 ที่ใช้วัดการคาดการณ์ของตลาดเนี่ย ล่าสุดก็ยังชี้ว่ามีโอกาสสูงถึงประมาณ 75%เลยนะครับ
75%เลยเหรอคะ
ครับ ที่เฟดจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก 0.25%ในการประชุมครั้งหน้าเดือนธันวาคม การคาดการณ์ว่าจะมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ ก็ยังเป็นปัจจัยบวกที่ช่วยหนุนราคาทองคำอยู่ครับ เพราะการลดดอกเบี้ย ปกติก็จะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง และก็ลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองคำด้วย
แล้วสำหรับคืนนี้ล่ะคะ 31 ตุลาคม มีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมคะ ที่อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำได้
คืนนี้มีตัวเลขที่น่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งครับ คือดัชนี PMI ภาคการผลิตเขตชิคาโก หรือ Chicago PMI จะประกาศตอน 20.45 น. บ้านเรานะครับ ตัวเลขนี้จะสะท้อนภาพเศรษฐกิจแถบมิดเวสต์ของสหรัฐ
ค่ะ
ถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ก็อาจจะถูกตีความว่าเศรษฐกิจชะลอตัว ซึ่งน่าจะเป็นบวกต่อทองคำแต่ถ้าออกมาสูงกว่าคาดก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้บ้างเล็กน้อยครับ นอกจากตัวเลขแล้ว คืนนี้ยังต้องจับตาถ้อยแถลงของกรรมการเฟดถึง 3 ท่านเลยนะครับ
สามท่านเลยเหรอคะ
มีคุณโลแกน คุณบัสติก แล้วก็คุณฮอร์คครับ ในช่วงเวลาประมาณ2ทุ่มครึ่งกับ5ทุ่ม ตลาดก็จะพยายามจับสัญญาณจากคำพูดของท่านเหล่านี้ ว่าจะมีมุมมองต่อเศรษฐกิจและทิศทางดอกเบี้ยยังไง จะยังส่งสัญญาณผ่อนคลาย dovish อยู่ หรือว่าจะเริ่มมีท่าทีแข็งกร้าว hawkish มากขึ้น
อืต้องรอฟังเลยค่ะ
มีข้อควรระวังนิดหน่อยนะครับ คือตัวเลขสำคัญอีก 2 ตัวที่ปกติควรจะออกวันนี้ คือ Core PCE Price Index กับ Employment Cost Index ที่เกี่ยวกับต้นทุนการจ้างงาน อาจจะมีการเลื่อนประกาศออกไปก่อนนะครับ เพราะผลกระทบจาก government shutdown อาจทำให้การรวบรวมข้อมูลล่าช้า
อ๋อค่ะ เข้าใจได้
ต้องรอติดตามประกาศทางการอีกทีครับ
ข้อมูลเยอะแยะและซับซ้อนทีเดียวเลยค่ะ ทั้งเทคนิค fund flow ข่าวดีข่าวร้ายปนกัน ตัวเลขเศรษฐกิจอีก แล้วพอเอาทั้งหมดนี้มารวมกันแล้วเนี่ยค่ะสำหรับนักลงทุนที่กำลังมองหาโอกาส หรือต้องการวางแผนรับมือกับความผันผวนนี้ ควรจะมองภาพรวมแล้วก็กำหนดกลยุทธ์ยังไงดีคะ อิงจากราคา spot ที่ปิดล่าสุดแถวแถว 4,024 ดอลลาร์ และก็ค่าเงินบาทแถวแถว 32.37 ซึ่งทำให้ราคาทองไทย 96.5%อยู่ที่ประมาณ 61,600 บาทนะคะ
จากสัญญาณการกลับตัวทางเทคนิคที่ค่อนข้างชัดเจน ประกอบกับการกลับมาซื้อของ SPDR แล้วก็ปัจจัยหนุนจากความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคุกรุ่นอยู่เนี่ยทำให้กลยุทธ์ฝั่งซื้อเริ่มกลับมาน่าสนใจอีกครั้งครับ โดยอาจจะพิจารณาได้ 2 แนวทางหลักๆ คือ รอซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือ buy on dip หรือว่าซื้อตามเมื่อราคาสามารถทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้ หรือ follow buy ครับ สำหรับทองคำ spot นะครับ แนวรับสำคัญแรกเลยก็อยู่ที่ 4,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นทั้งแนวรับเชิงจิตวิทยา แล้วก็ระดับที่เพิ่งเบรกขึ้นมา ถัดไปก็คือแถวๆ 3,950 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ 4,080 ดอลลาร์ และถ้าผ่านไปได้มีเป้าหมายถัดไปที่ 3,125 ดอลลาร์ครับ จุดที่ควรพิจารณา stop loss เนี่ยคือหากราคาหลุดต่ำกว่าจุดต่ำสุดเดิมที่ 3,915 ดอลลาร์ หรืออาจจะเผื่อลงไปถึง 3,900 ดอลลาร์ก็ได้ครับ กลยุทธ์ก็คืออาจจะรอจังหวะเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาใกล้ๆแนวรับ 4,000 ดอลลาร์ หรือ 3,950 ดอลลาร์ หรือถ้าราคายังดูแข็งแกร่งไม่ย่อลงมาเนี่ยอาจพิจารณา follow buy หากสามารถยืนเหนือโซน 4,050 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคง โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่แนวต้านถัดไปครับ
และสำหรับทองคำในประเทศล่ะคะ ทองคำแท่ง 96.5%ค่ะ
ครับสำหรับทองคำไทยหรือราคาทองคำแท่ง 96.5%ต่อบาททองคำเนี่ยระดับราคาก็จะขยับตามราคา spot แล้วก็ค่าเงินบาทนะครับ แนวรับก็จะอยู่แถวๆ 61,300 บาท แล้วก็ถัดไปที่ 60,500 บาท ส่วนแนวต้านจะอยู่แถวๆ 62,500 บาท และ 63,200 บาทครับ จุดที่ควรพิจารณา stop loss เนี่ยคือหากราคาหลุดต่ำกว่า 59,700 บาทลงไป กลยุทธ์ก็จะคล้ายๆกันครับ คืออาจจะทยอยซื้อสะสมในโซนแนวรับ 61,300 ถึง 60,500 บาท หรือรอ follow buy หากราคาสามารถยืนเหนือ 61,800 บาทได้อย่างมั่นคงครับ
ไม่ว่าจะเลือกกลยุทธ์ไหนนะคะ การตั้ง stop loss เนี่ยดูจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลย ในภาวะที่ตลาดยังผันผวนจากข่าวได้ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ
สำคัญมากครับ การกำหนดจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนเนี่ยเป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงที่จำเป็นเสมอเลย โดยเฉพาะในตลาดที่มีความไม่แน่นอนสูงจากทั้งปัจจัยเศรษฐกิจ แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปภาพรวมสำหรับวันนี้ 31 ตุลาคมนะคะ ราคาทองคำดูเหมือนกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวทางเทคนิค หลังจากที่ปรับฐานลงมาพอสมควรแล้ว มีสัญญาณบวกจากทั้งกราฟราคาเอง indicator อย่าง Stochastic แล้วก็การกลับมาซื้อของกองทุนใหญ่อย่าง SPDR ด้วย ปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ ดูเหมือนจะเป็นความกังวลด้านภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของทรัมป์ที่ดูจะมีน้ำหนักมากกว่าข่าวดีทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนไปเลย นอกจากนี้ตลาดก็ยังได้แรงหนุนจากการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยต่อไปอีก ดังนั้นกลยุทธ์หลักที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือการกลับมามองหาจังหวะเข้าซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรอซื้อตอนราคาอ่อนตัวลงมาที่แนวรับ หรืออาจจะซื้อตามเมื่อราคาทะลุแนวต้านสั้น ๆ ไปได้ โดยมีเป้าหมายการดีดตัวกลับไปทดสอบแนวต้านถัดไป แต่คืนนี้ก็อย่าลืมจับตาดูตัวเลขชิคาโก PMI แล้วก็ถ้อยแถลงของกรรมการเฟดด้วยนะคะ เพราะอาจจะสร้างความผันผวนส่งท้ายสัปดาห์ได้เหมือนกัน
ครับ มีประเด็นที่น่าสนใจอยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
คือการที่ตลาดในปัจจุบันเนี่ยมันตอบสนองต่อความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ได้รุนแรง แล้วก็รวดเร็วมากๆ จนสามารถกลบข่าวดีด้านเศรษฐกิจหรือการค้าได้หมดเลยเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับระดับความเปราะบาง หรือความไม่ไว้วางใจในเสถียรภาพระยะยาว ที่มันซ่อนอยู่ในระบบเศรษฐกิจและการเมืองโลกตอนนี้หรือเปล่า
อืม น่าคิดมากค่ะ
เราก็เชื่อมโยงกับอีกประเด็นหนึ่งครับ คือการที่ธนาคารกลางหลาย ๆ แห่ง โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกอย่างอินเดีย จีนเนี่ยกำลังเร่งนำทองคำกลับประเทศ แล้วก็สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ มันเป็นแค่การบริหารจัดการความเสี่ยงตามสถานการณ์โลก หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างระบบการเงินโลกในระยะยาว ที่บทบาทของทองคำกำลังจะกลับมามีความสำคัญมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ หรือเปล่า นี่เป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปในระยะยาวเลยครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจและชวนคิดต่อมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกแล้วก็การวิเคราะห์ที่ครอบคลุมมากๆนะคะ วันนี้ และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ